น้องวันนี้น้องจะกินอะไร วันนี้น้องขิงจะกินอะไรลูก
น้องไม่รู้จะกินอะไร
กินอะไรครับ
น้องมาถามว่าแม่จะให้หนูกินอะไรแม่เลยพา
อ้าวคิดสิคิดสิคิดสิ ลองคิดสิ จะกินอะไรดี เอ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 
ปลาชะโด
ไปจะดู
กับปลาเมริซอน
ปลาชะโดต้องไปงมแล้วลูกเอ้ย
น้อง น้องต้องไปกินคนเดียวแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
พ่อไปไม่ได้หรอกแบบนั้น
ทำไม
โอ้ยมันยากโปวดลูกเอ้ย
แล้วก็ปลาฉลามด้วย
คือบ่กิน คือบ่กินปลาว่านพร้อม
เอาปลาวาฬมา
ไปสนะ
ไปทะเลสิคะไปหาปลา
เออ เนาะ มุนอุยปุยว่ากูบัดนี้ โอ้ยเนาะ อ้าว ไม่เชื่อหรอก ชุดที่ซื้อมาคราวที่แล้วอ่ะใส่ไม่ได้หลายตัวเลยนะเราอ่ะ
ใส่ได้
ใส่แบบฮัดฮัดอิงติ่งวะ
ไม้ใส่ได้แบบเต็มเต็มตัว
โอ้ยฮัดอิงติ่งวะเนาะลูก <laughs> วันนี้วันอะไร
วันหยุดเรียน
โอเคถูกต้องนะครับ กินอะไร กินอะไร
กินปลาทู
อ๋อ ปะทำไมเขาเรียกปลาทู
เอา ก็มันเป็นสองตัวภาษาอังกฤษก็เรียกปลาทูไง
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ได้หมื่นไลค์เลย
ถึงว่า เนี่ยปลาทูจริงๆ
ปลาทูมีสองตัวก็ทูไง
เออเนาะ น้องโอเคโอเค
คิดได้ไง
ถูกต้องนะครับ
คิด